สวัสดีครับวันนี้ผมท็อป10 KB Auto นะฮะวันนี้ผมมีรถ HYUNDAI ที่ขายไมล์และกันสีดำด้วย แล้วก็ไมล์น้อยสภาพรถเหมือนป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ วันนี้นะครับผมนำรถ HYUNDAI H1 2.5 DELUXE นะครับปี 2019 มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูนั่นเองนะครับรถคันนี้ถ้านับจริงๆก็คือ 3 ปี กับไมล์ที่ใช้ไป 37,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าตกเฉลี่ยต่อปีเนี่ยปีละ 12,000 หรือ 13,000 เท่านั้น ตัวรถคันนี้นะครับเป็นรถมือแรกออกจากห้างนั่นเองสภาพป้ายแดงมากเลยนะครับและสภาพรถข้างในที่ผมเปิดดูมาเรียบร้อยผมบอกได้เลยว่าไม่ช้ำน่าเอาไปใช้มากสภาพตัวรถเนี่ยดูเหมือนป้ายแดงมากเลยนะครับและที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับรถคันนี้ก็จะเป็นรถ 11 ที่นั่งแถมมีประตูไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วแถมมีออปชั่นดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานั่นเองซึ่งจะบอกว่าตอนนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถ HYUNDAI Deluxe นะครับราคาเนี่ยขึ้นรัวๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอขายเลยนะ 1,370,000 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับส่วนใครนะฮะที่กำลังอยากจะขายรถนะฮะตอนนี้ที่เต็นท์ของเรามีบริการรับซื้อรถและประเมินราคารถให้อย่างดีด้วยนะครับเพียงคุณทัก inbox เข้ามาที่ Line แอดของเราตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะ walk in เข้ามาดูตัวรถนะฮะช่วงนี้ที่เต็นท์ของเราเนี่ยเข้ามาจะเห็นเป็นเอกลักษณ์มากเพราะว่ากำลังสร้างป้ายใหม่อยู่นั่นเองนะครับเข้ามาก็จะเห็นรถมากมายนั่นเองเข้ามาก็จะเดี๋ยวให้เซลล์คอยรับแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนั่นเอง search ใน Google Map ก็ได้ว่า KB-Auto นั่นเองนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ มาที่ผมพูดว่าตัวรถดูสภาพเหมือนป้ายแดงมากเรามาดูกันเลยแล้วกันนะฮะนี่เลยไฟนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED และมีไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคือตัวไฟอะไรเนี่ยสภาพใหม่อยู่แล้วด้านล่างไฟตัดหมอกนะครับนี่ เคลือบด้วยพลาสติกสีดำนะฮะแล้วก็ด้านหน้าตัวกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแนวนอนนะฮะมีโลโก้ฮุนได และตรงโลโก้เนี่ยจะมีกล้องหน้าซึ่งเชื่อมกันทั้งหมดก็จะเป็นกล้อง 360 องศานั่นเองเอาง่ายๆนะฮะ ตัวนี้ออปชั่นเยอะอยู่แล้วนะและไฟด้านหน้าด้านขวาแบบนี้เลยขาวสะอาด clean นะฮะรอยสะเก็ดเม็ดหินผ่านการใช้งานมาบ้างเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะถ้าดูแบบใน GoPro นะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวไฟตัดหมอกนะครับประมาณนี้นี่อ่ะ มีมาบ้างนะฮะ อาจจะไม่ได้แบบว่าใหม่ขนาดนั้นมากแต่ว่ามีโดนกันมาบ้างเป็นเรื่องปกตินี่ฮะตัวล้อแม็กนะครับดูล้อแม็กด้านขวาด้านหน้านะครับนี่อ่ะ ผมเนี่ยจะโฟกัสให้ตัวจุดที่แบบ มันมีรอยขรุขระหรือรอยโดนมานะถ้าแบบ clean สะอาดผมก็จะผ่านได้หมุนให้ดูนั่นเองนะฮะอ่ะตัวยางดูยางหน่อย ยังไม่ได้เช็คยางเลยอันนี้ยางปี 2019 นั่นเองก็คือยางปีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะครับ กระจกด้านขวานะครับสีดำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองมาพร้อมไฟเลี้ยวและด้านล่างก็เป็นแท่งสีดำเหมือนกันแต่ว่ามีนี่เลยกล้อง360องศา <laughs> ต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวมันไม่คือ มือจับปกตินะฮะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนละกันเวลาเราจะเปิดรถสำหรับ Deluxe เนี่ยด้านข้างเดี๋ยวขอดึงกุญแจออกก่อนละกันเปิดเนี่ยเรากดตรงนี้ เป็นไงบ้างครับนี่ สำหรับประตูไฟฟ้าสำหรับรถ Deluxe เช็คให้เรียบร้อยเสถียรเรียบร้อยดีแน่นอนเราปิดจากมือข้างนอก เนี่ยตัว สายไฟด้านล่าง การรีวิวนะผมบอกได้เลยว่าออกเร็วจริงๆนะฮะล้อแม็กด้านหลังครับด้านขวาดูฮะดูนี่เจ้าของเก่าใช้มา เนี่ยมีใกล้ๆตัวกลางของโลโก้ฮุนไดนั่นเนี่ย ที่จะเป็นรอยนะฮะเก็บความเรียบร้อยให้หน่อยแล้วกันนะฮะ R16 นะคันนี้ยางปี 2019 ครับพื้นที่ด้านหลังนะมีกล้องถอยหลังอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มี parking sensor อีก 4 จุดมีโลโก้ฮุนไดแบบโครเมียมนะครับเราเปิดพื้นที่ด้านหลังหน่อยคือพื้นที่ด้านหลังอาจจะไม่ได้เหลือเยอะนะเพราะว่าวางของอะไรได้นิดหน่อยเท่านั้นนี่ประมาณนี้ นะฮะ เพราะว่าข้างหลังก็ ถ้าไม่นั่งจริงๆก็พับเบาะแล้วเก็บของก็ได้สำหรับรถ 11 ที่นั่งแบบนี้ยังไงก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะฮะ เครื่องก็แรง 2.5 ล้อแม็กด้านหลังนะครับนี่ ไล่ลงไปดูนะฮะเนี่ยตรงขอบ ล้อมโลโก้เนี่ยก็จะมีรอยนะฮะ นอกนั้นก็สภาพ นิดหน่อยผ่านการใช้งานมาอยู่แล้ว R16 นะฮะ ยางปี 2019 ครับเช็คประตูกันหน่อยนะครับ เรียบร้อยดีนะพื้นที่ด้านในสะอาดเบาะคลีนดู เป็นมิกกี้เมาส์นะด้านบน นี่มิกกี้เมาส์ โอเค ปิดประตูนะฮะ นี่ตัวกระจกจะมีสติ๊กเกอร์โลโก้ของแท้นะครับกระจกด้านซ้ายด้านหน้านะครับนี่เลยสีดำสีเดียวกับตัวรถนะฮะเนี่ยรอย นิดหน่อยรอยเคลือบรอยการใช้งานเนี่ยจะมีตามซอกซอยของมันนะฮะแล้วก็นี่เลยกล้อง360องศานะครับตัวแม็กนะฮะ เป็นไงบ้างแม็กด้านซ้ายด้านหน้าน่าจะดูดีสุดนะถ้าเทียบกับอีก4ล้ออีก3ล้อนั่นเองตัวยางก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รอบคันของ HYUNDAI ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้วรีบทักเข้ามานะฮะ ไปฮะเรามาดูห้องเครื่องของเจ้าตัว HYUNDAI Deluxe กันเลยดีกว่านะครับนี่นะฮะให้ดูตัวน็อตด้านแก้มด้านซ้ายก่อนละกันนี่ตัวน็อตสีดำนะฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะฮะไล่ลงมาดูคานหน้านะฮะมี QC อยู่กับตัวน็อตนั่นเองนะครับแล้วก็คานหน้าจะเป็นอย่างนี้นะมีพลาสติก คลุมหมดเลยมองอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ แล้วก็ตัวน็อตนี่ด้านหน้าเหมือนกันนะฮะ QC เหมือนกันนะครับผมตัวน็อตด้านแก้มด้านขวานะครับ สีดำนะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยย้อมทำมานะฮะ นี่ตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับนี่แบบนี้เลยครับ เดิมๆจากโรงงานนะฮะสภาพสวยงามทั้งนั้นนะฮะไม่มีรอยย้อมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำนะรอยเป็นอาร์ควงกลมนะฮะนี่เลยตัวแผ่นกันความร้อนสำหรับรถ3ปีเนี่ยถือว่าสบายๆชิวๆนั่นเองนะฮะและด้านบนนะฮะวงกลมนะฮะเม็ดอาร์คนะครับวงกลมเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะนี่สวยงามนะฮะเดิมๆจากโรงงานให้ดูภาพกว้างก่อนนี่ความสวยงามนะประมาณนี้อ่ะโอเคไล่ต่อไปเรื่อยๆนะฮะวงกลมวงกลมนะฮะแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับนี่เลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยเคลือบสีไม่มีรอยทำมาดูสภาพดีทั้งนั้นนะฮะตัวห้องเครื่องดีประมาณนี้เลยสำหรับตัว 2.5 Deluxe ครับ มาถึงเราก็สตาร์ทรถก่อนเลยแล้วกัน เมื่อกี้เสียงนะครับเป็นเสียงของตัวกระจกกล้องที่ไว้สำหรับ record การเดินทางเปรียบเสมือนกล้องไปในตัวนั่นเองถือว่าดีเพราะว่าการจราจรสมัยนี้ก็ค่อนข้างมีอันตรายในกรุงเทพเราบันทึกไว้เมื่อยามเกิดเหตุฉุกเฉินถือว่าดีนะครับเราแถมให้ไปเลยสำหรับกระจกตัวนี้ถ้าใครที่ซื้อฮุนไดคันนี้นั่นเองนะครับตัวไมล์รถคันนี้นะ 37,171 กิโลเมตรนะครับก็เฉลี่ยต่อปีปีละ 12,000 หรือ 13,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับตัวจอเนี่ยจะมีระบบนำทางแบบ Navigator นะฮะ แอร์เย็นสบายมากนะฮะ แอร์เราก็ปรับตรง temp ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็พัดลมแอร์ก็จะปรับด้านล่างตรงนี้ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางครับ รถคันนี้นะครับจะมีสาย USB 2 รูนะฮะ แล้วจะมี HDMI 1 รู แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นสำหรับตัว power outlet นั่นเองนะครับ ตัวเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยสำหรับเจ้าตัว HYUNDAI Deluxe นะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ Multi Function Cruise Control สภาพพวงมาลัยที่ผมบอกรถสภาพเหมือนป้ายแดงเลย คือแบบรอยน้อยมาก รอยการใช้งานรอยอะไรที่เราเห็นเนี่ยดูน้อยมากตัวโลโก้ฮุนไดตรงพวงมาลัยเนี่ยยังติดสติกเกอร์อยู่เลยนะ ถือว่ายังดูใหม่มากนะครับ ข้างบนกระจก โอ้โห โอเค มองชัดนะฮะ รอยคราบรอยอะไรไม่มีฝั่งนี้เล็บผมไม่มีผมตัดเล็บมา โอเคก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะที่เวลาอยากจะเปิดประตูแต่ไม่รู้นะว่าตัว Deluxe เนี่ยเวลาเปิดประตูไฟฟ้านะครับ จะมีฟังก์ชันอยู่ด้านหน้าด้านขวาเป็นรูปประตูถึงซ้ายและขวานั่นเองก็กดได้เลย แล้วประตูไฟฟ้าก็จะทำงานให้เองนะฮะสำหรับใครนะที่กำลังมองหารถ 11 ที่นั่งนะผมมองได้เลยว่าฮุนไดเนี่ยอยู่ในตัวเลือก1เลยนะ เพราะว่า มี11ที่นั่งพื้นที่ก็โอเคเบาะก็นิ่ม และเนี่ยเบาะเนี่ยของตัว Deluxe เนี่ยจะเป็นลายคล้ายๆมิกกี้เมาส์ลองสังเกตดีๆด้านบนจะเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์นะฮะแล้วก็สภาพเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวเบาะสีมันจะเป็นสีครีมมันก็ตอนที่มันสะอาดตอนที่ทำความสะอาดเรียบร้อยก็ดูสะอาดตามากดูแบบโอเคเรียบร้อยดีนะฮะแต่เวลาเลอะก็ต้องทำความสะอาดนิดนึงนะฮะพวกรอยอะไรพวกนี้มันจะเลอะง่ายเหมือนกันถ้ารองเท้าเราไปโดนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและข้างบนเนี่ยจะมีจอไฟฟ้าด้วยกดทีหนึ่งจอจะปรับลงมาให้นะฮะแล้วก็จะเชื่อมกับตัว Navigator ถ้าเราเปิด Navigator หรือเราจะเปิดอย่างอื่นก็ได้แอร์มีด้านข้างขนาดนะฮะปรับได้เลยตัวด้านบนนะฮะองศาอะไรปรับให้เรียบร้อยนั่นเองเรื่องความร้อนเรื่องความเย็นไม่ต้องห่วงเย็นเจี๊ยบด้านหลังครับมีพื้นที่ให้เหลือเฟือสบายๆนะตอนนี้ฮุนไดตั้งแต่ผมรีวิวมาเนี่ยออกเร็วมากนะครับและสภาพคันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเทียบกับการรีวิวมาก็สภาพดีจริงๆราคาตอนนี้เหลือ 1,370,000 บาทใครกำลังสนใจฮุนไดก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com